สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ วันนี้จะไปเชียร์เพชรบูรณ์ ยูไนเต็ด FC นะครับ วันนี้ลงแข่งจริงแล้วครับ ลงแข่งกับทีมปากน้ำโพจากนครสวรรค์นะครับ ก็ผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะท้ายคลิป ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปดูบอลวันนี้ ออกจากสวนไปดูบอลกัน เป็นบอลในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นฟุตบอลรายการไทยแลนด์เซมิโปรลีกครับ ของปีนี้ครับ คัดเลือกทีมเพื่อที่จะไปเตะไทยลีก 3 ต่อไปนะครับ มาลุ้นกันว่าทีมเพชรบูรณ์บ้านเราจะผ่านเข้าไปในรอบซุปเปอร์ลีก แล้วก็คัดไปอยู่ในรอบไทยลีก 3 ได้หรือไม่ 7 นัดรู้เรื่องนะครับ วันนี้เป็นเปิดสนามนัดแรก เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากปากน้ำโพ FC จากนครสวรรค์นะครับ พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจที่สนามกันเยอะๆ นะครับผม แล้วก็เจอกันที่สนามครับผม ก็ผมเดินทางมาถึงสนามแล้วครับ ก่อนแข่งประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็เริ่มมีท่านผู้สนับสนุนกองเชียร์มาเยอะแล้วครับ ทยอยกันมาเยอะ เกตดูรถจะจอดเยอะมากแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปร่วมลุ้นกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรครับ ก็หวังว่าจะได้ 3 แต้มแรกนะครับ ก็ส่งใจแรงเชียร์ครับผม ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมครับกำลังวอร์มร่างกายในสนามครับ ผมสงสารนักกีฬาเหลือเกินครับ แดดร้อนมาก แต่วันนี้เหมือนมีเมฆครึ้มๆ มา ไม่รู้ฝนจะมาด้วยหรือเปล่าครับ ก็คือบรรยากาศวันนี้สุดยอดครับ แต่ว่าจะเสียอย่างเดียวร้อนไปนิดนึงครับ ก็มาซื้อบัตรเรียบร้อยครับ 40 บาท ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ดูได้ครับ บอลผมเคยดูบัตร 100 กว่าบาท แล้วก็มารับเสื้อตัวครับที่สั่งไว้ เกรดเพลเยอร์ครับ 600 กว่าบาท ก็สวยใช้ได้ครับ สนับสนุนทีมในบ้านเราครับผม ก็เสื้อผมรับมาเรียบร้อยครับ ถูกใจมากครับ เสื้อเป็นชื่อที่สวนเองครับ บ้านสวนอรพันธ์ครับ ก็พร้อมกับตั๋วหนึ่งใบครับเนี่ย 40 บาทครับ เสื้อก็สวยใช้ได้ครับเนี่ย อันนี้คือด้านหลังครับ อันนี้คือด้านหน้าของเสื้อครับ สวยดีครับผม เดี๋ยวผมก็ขอแปลงร่างก่อนครับ ให้กลมกลืนกับแฟนคลับของเพชรบูรณ์ FC ครับ
ยกมาวางไว้ไหน ยกมาวางไว้ไหน อันนี้เหลือนี้
เคารพเพลงสรรเสริญบารมีทุกคน ต้น
เอา ถ้างั้นอยู่ฝั่งนู้น จริงๆเราต้องคนแบก ไม่หรือว่า
ครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์เซมิโปรลีก 2024 ถึง 2025 นะครับ แมตช์ประจำ วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2564 หมายเลข 11 ธนวัฒน์ ร่วมรั้ว หมายเลข 12 ธวัฒน์ ปานช้าง หมายเลข 14 ตีธง พวงทอง หมายเลข 22 พงศกร วิสุทธิ์ หมายเลข 24 อุเทน ศรีโพงาม และหมายเลข 27 พงศกร จูหมายเพชร หมายเลข 4 อาทิตย์ พจสิทธิ์ หมายเลข 7 อภิรุธ ผิวผ่านผิว หมายเลข 8 กิตพรภูตานนท์ หมายเลข 17 ขอเสียงนักสู้แห่งขุนเขาเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดหน่อยครับ สู้ไม่สู้ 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 ยินดีต้อนรับบรรดากอง ผู้รักษาประตูที่สองให้กับทีมเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดครับ หมายเลข 1 ครับ ภาคคิว หมายเลข28ออกครับ พานุพงศ์เอาไปเล่นหมายเลข 28ครับวันชัยสิงห์แก้ว หมายเลข10สรวิทย์ กาเวหา และหมายเลข55ครับวุฒิพงศ์ภักดีรัตน์ เป็นที่ ครับเป็นว่าเพชรบูรณ์ยูไนเต็ด เอาชนะ เอฟซีไปครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีม ในนามเพชรบูรณ์ยูไนเต็ดนะครับขอขอบคุณทาง ทีมผู้มาเยือนครับแรงกองเชียร์จากปากน้ำโพ FC เป็นอย่างสูงนะครับ และต้องขอบคุณทาง ผู้เล่น12ทุกท่าน นะที่ร่วมด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ3คะแนนแรกนะครับ ของ เพชรบูรณ์ยูไนเต็ดนะครับในบ้านในครั้งนี้ นะครับ ก็ถือว่า เราได้ และท่านผู้บริการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับท่าน ทัศนีศรีสวัย และท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สวนกุหลาบวิไลเพชรบูรณ์ ท่านผอ.รัชพงศ์อยู่สุขครับ ครับขอบคุณ ผู้เล่นจาก ขอเสียงหน่อยเร็ว เราก็ถือว่าเป็น สามแต้มในบ้านนะครับแล้วก็เป็นแมตช์แรกของ เพชรบูรณ์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้กำลังใจนักกีฬาในวันนี้นะครับ ถือว่าเรา มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ก็จบไปเรียบร้อยครับ ผลปรากฏว่าเพชรบูรณ์เปิดบ้านเอาชนะ ปากน้ำโพไป3-1ครับ เกมสนุกดุเดือดใช้ได้ครับ ดูสนุกเชียร์กันมันดีครับ เป็น บรรยากาศ สนุกสนานสำหรับกีฬา ในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าผลงานดีตลอดก็น่าจะได้รับแรงเชียร์เหมือนเดิมครับ นัดต่อไปเจอกันวันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับ ในศึก ดาร์บี้เมืองเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์เปิดบ้าน อีกครั้งเจอกับทีมอินดี้วิเชียรนะครับ ทีมจากอำเภอวิเชียรบุรีครับ ก็ มาร่วมเชียร์กันอีกครั้งในวันที่ 22 ครับสำหรับแมตช์นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบเป็นบรรยากาศการแข่งขัน นัดแรกนัดเปิดสนามของ เซมิโปรไทยแลนด์ลีกโซนภาคเหนือครับ ขอบคุณมากครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแมตช์แรกด้วย 3 แต้มของเพชรบูรณ์ ดูค่อนข้างจะน่าจะขึ้นเป็นจ่าฝูงครับนำ3 แต้มไปในวันนี้ครับบรรยากาศทั่วไปหน้าสนามครับคนก็เริ่มทยอยออกแล้วครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่น ได้ 3 แต้มไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นัดที่ 2 ของ Thailand Semi Pro League โซนภาคเหนือครับ นัดต่อไปวันที่ 22 เพชรบูรณ์เปิด สนามเปิดเป็นเจ้าบ้านอีกวันอีกนัดหนึ่งครับ สนามกีฬากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ เจอกับ ทีมเมืองพี่เมืองน้องเป็นศึกดาร์บี้แห่งเมืองเพชรบูรณ์ครับ ทีมอินดี้วิเชียน FC ครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ สำหรับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ